รีวิวร้านขายของชำอินเดียในเมืองฮัมบวร์ก โดยของในร้านเป็นสินค้าแท้ๆที่ขายในอินเดีย และมาปรากฏตัวให้เราเห็นในเยอรมนี ทั้งนี้ผมไปกับเพื่อนชาวอินเดียอีกสองคนครับ
พบความรู้แบบไม่มีหวงกับดรชวงในเยอรมันเอานะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถบัสนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าตัวเมืองกัน So where are we going today?
Today we are gonna take the R E train
อือฮึ
and then we are going to Hauptbahnhof, which is the central station in Hamburg. And then we are going to um, go to the Indian store because I want to buy some rice and some other Indian spices. So we are going to the Indian store.
ก็เพื่อนบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่สถานีกลางฮัมบวร์กนะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมเอ่อเหมือนกับเป็นร้านขายของอินเดีย ดูกันซิว่าหน้าตาของรถไฟ อาร์ อี ที่เราจะไปต่อเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าร้านอินเดียหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันครับ ตอนนี้ลงจากรถเมล์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปที่ขึ้นรถไฟกัน วันนี้ฝนตกนะครับ ตกมาเป็นชั่วโมงแล้วนี่เพิ่งหยุด เราก็เลยลงรถเมล์กัน แล้วก็เดี๋ยวเดินไปขึ้นรถไฟใช่ไหมฮะ สังเกตว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นทางเดินที่ร่มรื่นครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รถไฟครับ มีนกเป็ดน้ำไหมนะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าในกล้องมันซ่อนอยู่ นี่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 เจอแล้ว ทางนู้นเห็นไหมครับ นู่นนู่นนู่นเห็นไหมไปละ Oh, that is a lot เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่เป็นเหมือนสะพานข้ามแม่น้ำนะ แล้วก็ this is like a bird duck, a bird duck or what? A duck, yeah. มันน่าจะเป็นแค่เป็ดนะครับ อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปกันต่อ ก็ข้างหน้านู่นน่ะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า ตรงนี้เป็นเพนแบกนะครับ เป็น train station ครับ เห็นรถไฟมาไหมฮะ ตรงนู้นกำลังจะจอด อันนั้นน่าจะเป็น อาร์ อี นะครับ ที่เคยเล่าไปในสองคลิปก่อนที่ชื่อว่า Regional Express เดี๋ยวเราถึงสถานีรถไฟนะครับ เนี่ยมันเป็นเขียนว่าพินเดแบกนะครับ เป็นโอเค นี่เป็นรถไฟเรานะ สรุปเราขึ้นเป็นรถ S-Bahn แทนนะ ไม่ขึ้นเป็น อาร์ อี แล้ว เพราะว่า อาร์ อี มาช้ากว่า เราขึ้นคันนี้เราจะได้เข้าตัว Hauptbahnhof เลย
เอานะครับ ระหว่างนั่งรถไฟรอเนี่ย เรามาทำความรู้จักเพื่อนๆชาวอินเดียกันหน่อยนะครับ โดยถ้าใครอยากรู้จักพานาให้ไปดูใน อี พี ที่สามนะครับ โดยวันนี้เรามาทำการสัมภาษณ์โคกูกัน
Hi Panya.
Yeah, hi. Where you from?
Uh, my name is Gokul.
Yep.
I'm from India. I came to Germany on uh, twenty twenty-two
Mm-hmm.
and uh, did my master's for two years.
Yeah.
And now I'm working in one point five as Panya as.
So what city where you from?
I'm from Chennai, India.
Oh, Chennai.
Yeah.
Okay. And why did you choose to come to Germany?
Because my dad works for a German company and he used to come to Germany so many times,
อ๋อ อ่า
and he inspired me to come to Germany because he always used to tell me about how Germany is, how the in- infrastructure, how they're engineering everything.
อ่า
And so I wanted to just learn from the best.
Ah, okay. And when you were here and you have experienced things, did you find what you expected?
Yes, when I first came as a master student, I worked in two companies as of now. One is Lime Scooters, which is a France company, but it is also in Germany. It's an electric scooter company.
Mm.
And the second thing is an authentic German company, which is Heidelberger Druckmaschinen. I worked there as a R and D intern. I was worked in a pneumatics machinery,
Uh-huh.
like in a pneumatic section. It was uh, so much uh, interesting for me to work there.
Okay.
I learned a lot from the experts.
Okay. Ah, okay.
And now I'm currently also in R and D, but at one point five.
Okay, thank you.
Yeah.
โคคูมาเยอรมันเพราะว่าคุณพ่อมาเยอรมันบ่อยๆนะแล้วก็เลยบอกว่าให้ทางโคกูเนี่ยมาที่เยอรมันนะจะได้มาประสบการณ์ดีๆกับเทคโนโลยีของเยอรมันที่ดีนะอย่างจุดเด่นของเยอรมันที่เรารู้กันนะก็คือเก่งเรื่องทางวิศวกรรมใช่ไหมฮะโคกูก็มาที่นี่แล้วก็มาได้ประสบการณ์ต่างๆในการทำงานนะแล้วสุดท้ายก็มาจอยกับบริษัทที่ผมทำงานอยู่เนี่ยนะครับโอเคครับถึง Hauptbahnhof แล้วนะ ครับ
We are going to Dostana, right?
เอานะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางก่อนที่เราจะถึงร้านอินเดีย เรามาดูกันนะครับว่าในร้านบรรยากาศเป็นยังไง
So what are you going to buy?
I'm going to buy vegetables. This is called moringa.
Moringa.
Yeah, it's uh, good for your body.
Oh. Yeah, yeah. I เหมือนเคยเห็นแบบนี้ที่เมืองไทยนะ มันจะ so inside it has some kind of a,
Seeds
a seeds rare.
and with the flesh, some flesh and some seeds.
อืม Oh yeah.
This bumps,
อืม
that's where the seeds are,
อืมอืม
and the flesh will be there when you cook.
Yeah. อันเนี้ยมันคล้ายๆกับเหมือนที่เราทำแกงส้มเนอะถ้าใครรู้ช่วยบอกชื่อหน่อย ผมเคยทานแกงส้มที่มันจะเป็นเมล็ดแบบนี้ข้างใน Thank you. อันนี้เป็นกระกระเจี๊ยบนะ ภาษาไทย the the Thai language is กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ Yeah, but this is lady finger.
Yeah.
Okay. And what you are going to do with this lady finger?
I'm going to make uh, something we say palya. We say palya.
อืม กระเจียบ
Palya.
อืมอืม
Not panya. Palya.
not not
Just with the tea also.
ก็คือมีพวกชา English breakfast นะครับ ก็คือเป็นขาย
This is one of the famous South Indian tea.
นี่เป็นอะไรที่ นิยมมากที่สุดในอินเดีย
It's a milk tea.
South Indian Tea
Yeah.
เป็นเป็นชาทางใต้ของอินเดียนะฮะ ที่นี่เราได้รับความนิยมมาก
So now this is um, called, uh, this is a type of rice that we eat predominantly in uh, South India.
What is it?
We call it as uh, Sona Masuri, and it's a small grain rice
Sona Masuri. Oh yeah.
um, as compared to the basmati rice, which is a very big grain rice.
อืมอืม
And this is an even smaller type of rice called idli rice. We make something called idli with this.
ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นเมล็ดข้าวเนอะที่มันจะเป็นเมล็ดเล็กๆหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบข้าวทั่วทั่วไปมันจะเป็นเม็ดโตกว่าเขาว่างั้น
In so in India we have a very famous dessert
Dessert อันนี้เป็น
called Gulab Jamun.
Oh, gulab jamun. I know I have ever eaten this one before. It's quite sweet, right?
It's quite quite sweet, and this is the pre-mix powder to make
It's so it means that we can use just premix powder and
make the gulab jamun. We, there are some steps, of course, but this is a pre-mix powder to get the to do the gulab jamun.
ah oh yeah.
เรามาทำความรู้จักกุหลาบจามุนกันหน่อยนะครับคำว่ากุหลาบในที่นี้หมายถึงดอกกุหลาบตรงตัวเลย กุหลาบจามุนเป็นกุหลาบที่ใช้ในการบูชาเทพที่เป็นหญิงเสียส่วนใหญ่ ขนมมีรสสัมผัสคล้ายกับทองหยอด รสหวานไม่ต่างกันมาก แต่รสชาติจะคล้ายนมข้น มีกลิ่นหอมของนม อร่อย หอมกวาน
All these are lentils. So in India, we eat many types of lentils, and we get our protein from these lentils
อืม Ah,
many times. So we have different,
because Indian are the vegan, right?
mo- mostly vegetarian.
Most mostly vegetarian ก็คือคนอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบมังสวิรัติเนอะเพราะฉะนั้นก็จะกิน
So we have different types of lentils.
พวก พวก this is kind of legume or something
Legumes. Le- no.
yeah.
So uh, in India, we have a very famous brand of snacks
อ่า
called Haldirams.
ก็คือมียี่ห้อเนี่ยฮาริลัมเนี่ยเป็นที่นิยมมากในอินเดีย
And this Haldirams produces many different types of snacks. Like you can see, there are so many different types of snacks that Haldirams produces.
อ๋อ
But the most famous one Haldirams has is this called Aloo Bhujia.
อาลูบูเจียซึ่งเป็นอะไรที่นิยมมากที่สุด This is the most famous one.
Most famous for Haldirams and
Spicy potato noodle.
spicy potato noodle.
Oh, I wanna try this one.
You want to, you can take it. Very nice, very nice.
Yeah, very nice. Okay.
I can definitely recommend ten out of ten.
โอเค ลองเดี๋ยวลองลองกินดูแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะว่าอร่อยแค่ไหน
ผมลองทานดูแล้วนะครับ มันคล้ายๆเหมือนกับที่เราทานมาม่าแล้วบีบให้แตกนะ แล้วก็ใส่ผงมาม่าแล้วก็เขย่ากินอ่ะ คล้ายๆงั้นเลย แต่ว่ามันจะมีกลิ่นเครื่องเทศมาเด่นชัดครับ
That's
Is this a kind of Indian cola?
yeah.
เป็นเหมือนกับโคลาเป็นโค้กของอินเดีย But this is a Coca-Cola company, so this is a product of Coca-Cola.
Yeah. Yeah. This one you can't find it in Thailand.
No, I I haven't seen this kind of thing before.
And then this is uh,
Naan
paratha,
paratha.
which is kind of a bread,
อืม
which we use to eat it with a curry.
It's like a layer. It will come off layer by layer.
อือฮึ
So
This is different from roti because it has layers.
yeah, layers.
It has layers to, in it.
โอเค ก็คือเขาบอกบอกว่าเนี่ยมันชื่อพาราตะนะครับ เขาบอกมันคล้ายๆกับโรตีแหละ แต่ว่าความต่างคือมันจะเป็นเหมือนชั้นๆ อีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าเคยซื้อกันหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ซื้อไปนะ
No, this is a garlic naan.
อ๋อ naan
<laughs>
It's a garlic naan.
Yeah,
I know naan, but in Thai word is really long, naan.
yeah, naan. Naan.
<laughs> But อันนี้อันนี้ก็คือนานนะ เป็นแป้งนานเอาไว้กินกัน แต่ว่านี่เป็น garlic naan ก็คือเป็นนานกระเทียม
This is uh, roti,
โรตี a real roti.
real roti.
อ่า นี่คือโรตี Could you flip to the front?
Mm,
อ่า นี่เป็นเป็นเป็นแป้งโรตี So what do you do for this one?
we put it on the pan and we fry it, and then we can eat it
ก็คือว่าเอาไปวางไว้บนกระทะนะ
with the yummy.
ครับ แล้วก็ทำให้ร้อน แล้วกินได้เลย
Would you recommend it?
You eat this one with a curry, right?
Yeah, yeah.
ก็คือกินแป้งนานกับเคอรี่ก็คือแกงต่าง
An Indian cooler. So they mix this with cold ice water and then they make a summer drink.
Two spoons in uh, in two hundred milliliters water.
ๆอ่า
Add some chia seeds, whatever you want, and mix it, drink it.
อ่า อ๋ออันนี้ก็คล้ายๆกับเหมือนเฮลซ์บลูบอยบ้านเรานะ ก็คือเป็นแบบหวานๆอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ใส่น้ำเย็นเข้าไป ใส่เมล็ดลงเมล็ดอะไรเข้าไปก็กินได้
This is Indian noodles.
อ๋อ เป็น
Maggi,
Very famous.
แม็กกี้
very famous Maggi Indian noodle.
เอ่อก็คือเป็นแป้ง เป็นเส้น เป็นก๋วยเตี๋ยว
No?
แบบอินเดียนะ
Right?
มาแม็กกี้
Just now we
มีกำไลด้วยนะฮะ คือร้านเนี้ยมันเรียกว่าขายแต่เฉพาะสินค้าที่เป็นอินเดียหมดเลยเนาะ คือสินค้าพวกนี้มีภาษาอินเดียด้วย แล้วก็แบบมีหน้าคนอินเดียก็คือ เรียกว่าสำหรับคนอินเดียที่อยู่ในอาศัยในฮัมบวร์กในเยอรมันนะก็มาซื้อของที่นี่กันกระทั่งเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยนะ เห็นไหมฮะ หมดเลยชุดสวยด้วย เอ๊ะ What is the occasion to wear this kind of clothes?
I mean, usually we wear such grand clothes with so much so much decoration only during weddings and some festivals, but yeah, they've just put it on display over here.
อ่า ก็คือปกติถ้าจะแต่งตัวอะไรกันขนาดเนี้ยต้องระดับงานแต่งอะนะ ก็ถึงก็จะมาใช้กัน
Every house in India will have this because it's used for cold. When you have a cold, then the mother will rub it on your chest and your head so that the
อ่า This is in Thailand too, we call Vaporub.
yeah.
ก็คือเป็นเป็นในนี้นะ เป็นแบบวิกเนาะวิกวาโปรับนะเมืองไทยเราก็ใช้กันเวลาป่วยเป็นเป็นไข้ไม่สบาย
เอานะครับ หลังจากที่เราได้จ่ายชำระเงินไปที่เรียบร้อยพานาฟก็มีน้ำใจในการเลี้ยงผมนะครับ เป็นซาโมซาเดี๋ยวมาลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ครับตอนนี้ผมทานซาโมซ่าอยู่นะ เดี๋ยวเพื่อนชาวอินเดียซื้อให้ก็ ลองชิมดู อืม คือกลิ่นเครื่องเทศนำมาเลย แล้วก็ไม่เค็มนำ
What do you think?
This is is a bit salty. อืมอ๋อ ผมบอกเพื่อนว่าเค็มๆเนาะจริงๆมันมีตัวน้ำจิ้มด้วย จะลองจิ้มดู เป็นเขียวๆนะ อืม It's sour.
So put this on here and you eat it. So
อืมอืมอืม
then it neutralizes the salty.
โอเค คือเมื่อกี้ผมว่ามันเค็มไปหน่อยนะ แต่พอเจอน้ำจิ้มเนี่ย เสมอเลย นี่ปึ๊บปึ๊บ นะครับ ขึ้นมาเขียวๆเลย เดี๋ยวผมชิมให้ดูอีกรอบ อืม better a lot better ก็คือ พออันนี้มันจะออกแบบเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ มีความเหมือนซีฟู้ดเบาๆนะ แต่จะมีกลิ่น เครื่องเทศมาเพิ่มเติม What do you think?
This is one of the few pleasures of life.
<laughs> ก็คือเขาบอกว่าเป็นเป็นอะไรที่ ดื่มด่ำ สิ่งนี้ นะครับ เราก็เพลิดเพลินไปกับการกินไปสักพักหนึ่ง เราจบจากร้านอินเดียแล้ว เดี๋ยวเราไปร้านตุรกีต่อ เดี๋ยวไปซื้อเนื้อนะ เพื่อนจะไปซื้อเนื้อเพื่อจะทำเป็นอาหารของเขานี่เราอยู่ที่ช็อป ตุรกีแล้ว ก็จะมีขายพวก แซลมอน แล้วก็เนื้อต่างๆ เวลาซื้อเนื้อเสร็จแล้วเขาก็จะตัดให้นะ เห็นเครื่องตัดไหมฮะ เพื่อนซื้อโคกูซื้อไปหนึ่งกิโลนะเขาก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆอ๋อ ปาปริก้า อันนี้คือปาปริก้านะ น่าจะเป็นพริกปาปริก้าครับ เอาไว้แบบว่าหมัก แล้วก็กินกันยาวๆ ตอนนี้เสร็จจากภารกิจที่ร้านตุรกีแล้ว ก็เดี๋ยวเราไป ซื้ออะไรกินเบาๆ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ส่วนข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น สถานีกลางฮัมบวร์กนะครับ ค่อนข้างวุ่นวาย คนเยอะมาก วันนี้วันศุกร์นะครับ ก็คนมหาศาลคงจะกำลังกลับบ้านกัน
This is Duck Entamines.
อืม ก็เดี๋ยวเรากินอันนี้ดูแล้วกัน เป็นกล่องที่หก เป็นมินไก่นะ เป็นเส้น I'm gonna take this one. Yes. น่าจะเป็นเหมือนร้านเวียดนามนะ มันเป็นขายเป็นกล่องนะครับ มันจะเป็นเส้นแบบใส่ในกล่องเนี้ย ผมซื้อไป แปดจุดห้า ยูโรนะ ก็เขาบอกให้รอสามนาทีนะครับ เดี๋ยวสามนาทีแล้ว เดี๋ยวขอค่อยเอามาให้ดูอีกทีเขามีให้เลือกซอสด้วยนะ ผมเลือกซอสที่สองก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็เลือกไปก่อน จะไปแล้วนะครับ
Okay. Bye, Panya.
ครับผม ขอบคุณ
Have a nice trip.
Thank you.
See you.
See you.
ผมนั่งรถไฟฟ้ากลับไปที่ที่พักนะฮะ นะครับผมมาใกล้ถึงที่พักแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมลาพานาไปนะครับ ก็พานาก็กลับแยกกันไปแล้วตอนที่อยู่ที่วีเดลตอนนี้ผมกำลังจะใกล้ถึงที่พักแล้วครับ วันนี้ก็คงได้สาระและความรู้ไปไม่น้อยเกี่ยวกับช็อปที่อินเดียในเยอรมันเนาะจริงๆจะบอกว่าคลิปเนี้ยมันเกิดขึ้นมาโดยความไม่ได้แบบว่าตั้งใจตั้งแต่แรกนะเพราะว่าผมตั้งใจว่าคลิปถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นการเดินทางกลับประเทศไทย แต่ก็ได้มีโอกาสพิเศษตรงนี้นะว่าเพื่อนอินเดียชวนไปดูร้านอินเดียที่เยอรมัน ก็เป็นโอกาสอันดี เราก็ได้เห็นกันนะว่าเป็นยังไงคงเหมือนกับทุกครั้งนะครับที่อยากจะขออ้อนทุกคนว่าช่วยกัน subscribe หน่อยนะครับ ต้องบอกว่าช่องเราอยู่ได้เพราะทุกคนนะเพราะทุกคนช่วยกันช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าชอบหรืออยากจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมยินดีที่จะไปปรับปรุง แล้วก็คลิปนี้ก็คงจะถือว่า มาสิ้นสุดแล้วล่ะ งั้นผมก็ขอบ๊ายบายแล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปครับ ผมเจอผลอะไรแปลกๆเลยนะ สีแดงๆนะลองเด็ดดู ลองชิมดีไหมคราวที่แล้วชิมไป รสชาติแย่มาก อืม อือหือ ฝาด ที่ผมชิมเมื่อกี้คือต้นเล็กๆนั่นนะครับ ที่อยู่ข้างๆ เห็นฝั่งนู้นไหมครับ ที่ผมกินเมื่อกี้ ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วก็ผลเยอะเต็มต้นเลยฮะ